ทราบห้องเรียนของบุตรหลานของท่านนะครับสอบถามได้นะครับแล้วก็อนุญาตให้ท่านนำบุตรหลานขึ้นไปส่งนะครับบนอาคารเรียนได้เลยนะครับสำหรับนักเรียนใหม่นะครับนักเรียนที่มาเข้าใหม่นะครับทุกชั้นเลยนะครับทุกชั้นเลย
ลูกหยิบบัตรเองเลยลูก หยิบของหนูมาใส่แล้ว
เอารองเท้าเก็บ
เช้านี้นี่มีนักเรียนมาแล้ว2 คน
นู่นตรงนู้น
ไปเก็บตรงสัญลักษณ์นะครับเอาของคอเลยลูกโอ้เก่งมากเลยครับ ครับสวัสดีครับก่อนลูกเก่งมากเลยครับอ่ะวันนี้ลูกสแตมสัญลักษณ์รูปอะไรครับน้องสแตม รูปรถใช่ไหมลูก หยิบรูปนี่รูปรถอยู่นี่ครับรูปรถอยู่นี่ หยิบออกมาเลยลูก ดีมากครับเยี่ยมเลย
แกะออกก่อนสิลูก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ลูกตรงนี้ โอเค เยี่ยมเลยลูก bye bye คุณแม่ก่อน เก่งมากเลยครับ
อันนี้บินเงิน
เข้าห้องไป น้องกันคุณพ่อมาส่งสัญลักษณ์รูปอะไรลูกจำได้ไหมนี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
เนี่ยครับ
อ๋อรูปเรือรูปเรือ
เห็นไหมเราเรือ
ดูเรือตรงไหนลูก ดูสินี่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  ถอดรองเท้าวางตรงนี้นะครับจะได้จำได้นะครับเรือ เก่งมากเลยครับเอาน้องกันมาทางนี้ลูกมานี่นี่นี่มาดูรูปเรือ เอานี้เอานี้ลูกเดี๋ยวเอาบัตรของคอนะครับของคอเลยลูกของคอเลย วางเลยลูกวางเลยโอ้เก่งมากเลยลูก
โอเค ส่วนน้ำผึ้ง
นี่คุณพ่อมาส่ง
แอปเปิ้ล
วางตรงแอปเปิลลูกโอ้เยี่ยมเลยเก่งมากลูกนี่หยิบบัตรของหนูด้วยหยิบบัตรของหนูด้วยของคอเลยลูกแอปเปิลกับมะม่วงลูก น้ำผึ้งกับน้ำทิพย์เหรอน้ำอะไรนะลูก โอ้เก่งมากเก่งมากวางเลย หยิบบัตรของคอก่อนนะลูกนะดูชื่อดูสัญลักษณ์ของตัวเองนะครับ เก่งมากเก่งมากของคอไว้ลูกของคอไว้ เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงคุณพ่อคุณแม่มารับนะลูกสวัสดีครับเก่งมากครับ นี่แตงโมทางนี้ลูกเดี๋ยวหาทางนี้ทางนี้ วางถอดรองเท้าวางลงรูปแตงโมนะจ๊ะเก่งมากเลย
นู่นแตงโมอยู่ตรงไหน ดูหน่อย แตงโมอยู่ไหน
เอาวางเองลูกวางเอง มานี่นี่หยิบบัตรหยิบบัตรลูกหยิบบัตรรูปแตงโมของหนูของคอไว้
แตง
อยู่ไหนลูก
หยิบเลยลูก แตงโมลูกอันนี้หยิบ หยิบเลยลูกหยิบ
เก่งมากลูกของคอไว้เลยนะจ๊ะ ของมาทางนี้ลูกเดี๋ยวหนูมาถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้นะ น้องแตงลูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ลูก เก่งมากเลยถอดวางเองนะลูกนะ เยี่ยมเลย
ให้แม่แล้วเหรอคะ
โอ้น้องแตงเก่งมากนะครับเยี่ยมเลยลูกสวัสดีคุณแม่ด้วยเดี๋ยวคุณแม่มารับตอนเที่ยงเนาะ
ให้แม่ไปเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวกระเป๋าเข้ามาเดี๋ยวคุณแม่เอาบัตรรับนี่ไปด้วยนะครับนี่บัตรรับน้องเนย
สัญลักษณ์ใครคะ
สัญลักษณ์อะไรลูก
มัง
โอ้เก่งนี่นี่ไหนมังคุดลูกนี่มังคุดมังคุด โอ้หยิบเลยลูกหยิบของคอเลยลูกให้ใส่คอไว้นะคะน้องเนย
เป็นรูปแบบนี้นะคะ
แล้วก็ถอดรองเท้าวางไว้ตรงนี้นะลูกนี่ตรงมังคุดหนูอ่ะ เยี่ยมมากเลยครับ
อยากเดินรูปมังคุดนะลูกจำรูปอะไรนะ
มาเลยลูกมาเข้ามานี้มาทางนี้มาเป๋ามาเก็บแล้วครับ ไปลูกเอาไปเก็บ นี่น้องนีพาน้องนุ้ยโอ้เยี่ยมเลยลูก สวัสดีจ้า สวัสดีลูกสวัสดีวันนี้ไม่มีใครร้องไห้เลยนะอนุบาล1/4เปิดเทอมใหม่นะครับไม่มีใครร้องไห้เลย นั่งเล่นของเล่นกันเรียบร้อยมากเลยนะครับ มาเลยครับมาเลยครับ มาเดี๋ยวมาครับสวัสดีครับมาเข้ามาเลยลูกเจอไหมครับเจอยังลูกเจอยัง
นี่
ดูข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
เนี่ยดูเนี่ยอันนี้อะไร
จะได้จำได้แล้วลูก นั่นแหละเก่งมากเลยเอาออกมาเลยของคอตอนนี้มากันเยอะแล้วผู้ปกครองมาส่งกันเยอะแล้ว เปิดเทอมวันแรกนะ ไม่มีใครร้องไห้เลย มีแต่เด็กเก่งน่ารักทุกคนเลย เยี่ยมเลยครับ มิลันน้องมิลันนะครับกำลังคล้องบัตรอยู่ คล้องบัตรเลยลูกคล้องบัตรไว้ที่คอเลยครับ เยี่ยมเลยครับถอดรองเท้าวางที่สัญลักษณ์ด้วยลูกสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้ตรงนี้ รูปหมวกทางนี้ลูก
เท้านี่ของ
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น ทางนี้ทางนี้ลูก นี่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  ถอดรองเท้าวางไว้เลย วันนี้เป็นวันเปิดเทอมแรกนะครับ เด็กคนไหนไม่ร้องไห้นี่เก่งมากเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะได้เห็น หน้าเด็กๆนะอ๋อวันนี้มาเกือบจะครบแล้ว มาเกือบจะครบแล้ว เอาใส่คอเลยลูก ใส่คอไว้เยี่ยมเลย อย่างนั้นแหละ
ครูเข้ามาไม่ต้องกินเลย
จำของหนูได้ไหมสีอะไรรองเท้าแตะนี่นี่นี่ วางนี่ก็ได้ วางนี่ก็ได้เท้าแตะเวลาเข้าห้องน้ำเนาะ
บอกคุณครูอ่ะ
จ้าลูกไป เอากระเป๋ามาลูกเอากระเป๋ามา
น้ำผึ้ง
ไปเข้าห้องไปเลยเก่งมากกระเป๋าไปวาง เป็นบัตรรับเด็กนะคุณพ่อนะ ตอนเที่ยงก็เอามายื่นกับคุณครูนะครับ บัตรนี้ น้องพอด เอากระเป๋าไปวางไว้ตรงรูปเห็ดนะลูกนะเดินตรงไปตรงนู้นรูปเห็ด ไปดูซิรูปเห็ดอยู่ไหนไปวางไว้พาไปเองเลยลูกพาไปเอง
เห็ดอยู่ไหนลูกดูซิ อันนี้นะดูเอาไว้นะนี่เห็ดของหนูนะลูกเวลาเข้าบ้าน นะ เพื่อนได้ เล่นเยอะแยะเลย นะ เดี๋ยวฟังก่อนนะเดี๋ยวเราเล่นอันนี้เสร็จใช่ไหม
ถ้าเมื่อไหร่เด็กๆได้ยินเสียงกระดิ่งจากคุณครูนะครับเด็กๆก็ หยุดเล่นแล้วฟังคุณครู เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆช่วยกันเก็บของเล่นนะลูกนะ ของเล่นใส่ตะกร้าใส่ช่องให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะออกไปเข้าแถวร้องเพลงชาติสวดมนต์กันนะลูกนะใครเป็นเด็กดีเดี๋ยวช่วยกันเก็บของเล่นเข้าที่นะลูกนะ เยี่ยมเลยครับ เก็บของเล่นเข้าที่ช่วยคุณครูหน่อยเก็บเก็บเก็บช่วยกันเก็บของเล่นที เร็วคนดีมาเก็บเข้าที่กัน เป็นเครื่องครัววางไว้ตรงนู้นนะลูกนะอันนี้ตัวสัตว์นี่อยู่ในตะกร้าข้างล่างอะลูก นี่ใครเอาตุ๊กตามาเอาตุ๊กตาไปเก็บให้ครูประสนหน่อยทางนู้นเลยลูกทางนู้นทางนู้น ผลไม้ยกผลไม้เก็บให้คุณครูหน่อยสิลูกยกไปไว้ช่องนั้นข้างไข่นะลูกนะ เก่งมากเลย เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆออกไป เข้าแถวข้างนอกนะลูกนะ ไปเข้าแถวไปร้องเพลงชาติสวดมนต์ เดี๋ยวรอเพื่อนอีก3คนเก็บของเล่นอยู่ ไม่ร้องไห้ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิครับ บ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่หน่อยสิเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะได้ดูรูปเด็กๆนะมาโรงเรียนวันแรกเลยไม่มีใครร้องไห้เลยนี่อยู่อนุบาล1/4ห้องคุณครูประสนนะ เมื่อกี้คุณครูสั่นกระดิ่งเก็บของเล่นเนาะลูกนะมีคนเก็บของเล่นช่วยกันด้วยเยี่ยมเลย เก่งมากนะครับ นี่ห้องโดเรมอน เด็กๆดูอันไหนพูดตามสิลูกอนุบาล1/4คุณครูประสน คนนู้นคุณครูพี่หนุ่ย เวลามาโรงเรียนต้องสวัสดีคุณครูประสนกับคุณครูพี่หนุ่ยนะเราเล่นตบมือกันดีถ้าเราเล่นตบมือกันดีถ้าเราเล่นตบมือกันดีถ้าแล้วเราชวนกันร้องเพลง ได้ไหมลูก พวกเรากำลังสบายจงปรบมือดัง กด2ทีนะลูกนะ หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือดัง หากพวกเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือดัง หากพวกเรากำลังสบายจงตบตักรัง นี่เรียกว่าตักลูกตบ2ทีหากพวกเรากำลังสบายจงตบตักรัง หากพวกเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงอะไรกันเล่าจงตบตักรัง ผู้ชายเกาะไหล่ตอนนี้คุณครูให้ผู้ชายเกาะไหล่เป็นแถวรถไฟ เดี๋ยวเราจะออกไปเข้าแถวกันนะครับ
เราจะไปเข้าแถวกัน
เกาะไหล่ไปลูก
เรียนข้างล่าง
เด็กผู้หญิงใส่กระโปรงผมยาวๆลุกมาหาคุณครูครับค่อยๆเดินมาลูกมาเข้าแถวตรงนี้ครับ มาเข้าแถวตรงนี้เลย เอามือกอไหล่รถไฟลูกผู้หญิงกอไหล่รถไฟเพื่อน
ผู้ชายตรงนี้ชื่อว่าโทมัส
เอามากอไหล่ลูกเดินมาเลยกอไหล่เลยลูกโอ้เยี่ยมเลยครับ เข้าแถว เข้าแถวอย่าล้ำแนวมายืนเรียงกัน อย่ามัวแช่เชือนเดินตามเพื่อนให้ทัน ระวังจะเดินชนกันเข้าแถวพรันว่องไวเก่งมากครับวันนี้ท่านรองจุดสวงมาเยี่ยมเด็กๆอนุบาล1เลยห้องครูประสนไม่มีใครร้องไห้เลยเก่งมากเลยครับเดี๋ยวนับ1 2 3สวัสดีท่านรองพร้อมกันนะลูกนะอ้าว1 2 3สวัสดีครับ เยี่ยมมากเลยครับตบมือตัวเองหน่อย ขอบ อ้าวเยี่ยมจริงๆเลย เยี่ยมโอ้ ขี่ไทยนี่รักสงบอ้าวใครร้องได้แกถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคนขี่ สาลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติปรี ถ้าเลินประเทศชาติไทยทวีมีชัยจะอยู่ วาคาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามาสา มิกราบก้มหัวลงลูก สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ เยี่ยมมากครับเอามือ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปห้องน้ำนะครับไปรู้จักห้องน้ำ สิ่งแรกเลยเด็กๆต้องรู้จักห้องน้ำก่อนนะลูกเวลาปวดฉี่ เวลาปวดอึจะได้มาถูกอันนี้ห้องน้ำผู้หญิงนะลูก ห้องน้ำผู้หญิงสีอันนี้ห้องน้ำผู้หญิงสีชมพูนะ ประตูสีชมพู ผู้หญิงเข้าไปเลยลูกผู้หญิงเข้าไปใครปวดฉี่เข้าไปเลย มีอ่างล้างมือด้วย ห้องน้ำผู้ชายห้องน้ำผู้ชายสีฟ้า ใครปวดฉี่มาทางนู้นเลยลูกโน่นโน่นโน่นห้องน้ำผู้ชายมีอ่างล้างมือด้วย ล้างมือโน่นฉี่ทางนู้นก็ได้ลูกทางนู้นก็มีโถฉี่ ผู้ชายเข้าทางนี้ผู้หญิงเข้าทางโน้น นี่ คนไหนเข้าห้องน้ำแล้วล้างมือด้วยนะ ล้างมือด้วยใครปวดฉี่ตอนนี้ เด็กๆอนุบาล1/4กำลังดื่มนมอยู่นะครับเอาดื่มให้หมดกล่องเลยลูกค่อยๆดื่ม เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกลูกอย่าเพิ่งลุก นั่งลงก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนดื่มนมเก่งคนนั้นจะแข็งแรง ดื่มนมเลยลูกดื่มนมเลย
ไม่เป็นไรมีอะไรบอก
ดื่มนม
หมดแล้ว
ครับเก่งมากครับเอา เดี๋ยวดื่มนมหมดแล้วครูจะพาไปเล่นสนามเด็กเล่นนะลูก
หมดนะครับ
ครับเก่งมากครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูก หลังจากดื่มนมแล้วคุณครูก็พาเด็กๆขึ้นมาเล่น สนามด้านบนนะครับสนามด้านบน วันนี้พาเด็กๆมาเล่นสนาม ที่ชั้น3ด้านบนนะครับ ได้ลูกได้ เล่นไหม ต้องนั่งลงลูก ใช่นั่งลงไม่ยืน เอาหลบเพื่อนหน่อยลูกให้เพื่อนลงก่อนหนูไปขึ้นทางโน้นนะไปขึ้นทางโน้นลูก ตอนนี้เด็กๆเตรียมตัวจะไปรับประทานอาหารกลางวันกันแล้วนะครับใส่ผ้ากันเปื้อนถือแก้วน้ำอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวจะไปรับประทานอาหารกลางวัน ที่ข้างล่างที่ครับที่โรงอาหารนะครับ ห้องที่อยู่ชั้น3กำลังเดินลงบันไดมานะครับ 1/7 1/8 1/9กำลังเดินลงบันไดเดี๋ยว 1/4 อย่าเพิ่งไปลูกเดี๋ยวรอให้เพื่อนลงก่อนนะครับกินข้าวเยอะกินข้าวหมดเดี๋ยวให้กลับบ้านก่อนเลยนะ กินข้าวเลยลูกกินข้าวเลย
หนูนั่งลูกหนูนั่งนี่นะลูกนะ
กินข้าวเยอะๆให้คุณแม่ดูหน่อยแล้ว กินข้าวเยอะๆให้คุณพ่อคุณแม่ดูหน่อยแล้ว
โอ้เราโต๊ะเรานั่งตรงนี้ลูกเราจะเดินไม่ได้ลูก
ตอนนี้ น้องอนุบาล1/4กำลังรับประทานอาหารพร้อมกับเพื่อนๆอีก ทั้งหมด9ห้องด้วยกันนะครับ กินเลยลูกกินเยอะๆ กินเลยครับกินเลยครับลูกกินเยอะๆกินเยอะๆ
ข้าวยังกินแล้วไข่เจียวสายมาหิวข้าว งง
กินนิดนึงลูกลองดูกินนิดนึงนะครับ กินนิดนึง ใช่ครับลองดูเลยครับ โอ้เก่งมากเลยลูก
ผมเท่มากเลย